ครับวันนี้เราจะมาทดลองระบบขับตามคันหน้าของรถ Isuzu รุ่น Ultimate กันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขั้นแรกเลยก็คือเราต้องมาตั้งค่าที่ พวงมาลัยนะฮะปุ่มด้านขวาเนี่ยเรากดเข้าไปหนึ่งที ระบบมันก็จะ standby รอไว้ละทีนี้เราก็พอเห็นรถข้างหน้าเรากดเซตบวกที่พวงมาลัย มันจะมีปุ่มคำว่าเซตบวกด้านขวาเหมือนกันเนี่ยเรากดเข้าไป อ่าเพื่อตั้งค่าความเร็วตอนนี้ความเร็วของเราจะวิ่งอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าแต่พอเจอรถคันหน้าเมื่อไหร่มันจะวิ่งด้วยความเร็วเท่าๆกับคันหน้านะครับ ตอนนี้เนี่ยรถคันหน้าจะวิ่งอยู่ประมาณสี่สิบหกคือซึ่งเป็นรถมอเตอร์ไซค์คันนี้นะฮะ เนี่ยเราก็จะวิ่งตามด้วยความเร็วของคันหน้าทีนี้ผมจะเปลี่ยนเลนนะฮะ ไปหาคันหน้าคันต่อไปที่ มีความเร็วที่สูงขึ้นอีกหน่อย ดูซิว่ามันจะไปจับความเร็วได้ไหมผมขออนุญาตเซตความเร็วให้มันสูงขึ้นเพื่อให้ไปทันคันหน้านะฮะ ตอนนี้ความเร็วที่ผมเซตจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าละคันหน้าของเราก็จะอยู่ประมาณเจ็ดสิบอ่าเจ็ดสิบสี่เหมือนกัน ขอเร็วกว่านี้นิดนึงจะได้ speed ให้ทันคันหน้าโอเคตอนนี้คันหน้าคันสีขาวนะครับ จะวิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณแปดสิบ แปดสิบสี่โอเคซึ่ง น้อยกว่าเรานิดนึงรถเราก็จะวิ่งตามคันหน้าด้วยความเร็วที่เท่ากับคันหน้า แต่ผมเซ็ตค่าความห่างกับรถคันหน้าไว้ที่ประมาณ สามสิบเมตรเนี่ยมันก็จะวิ่งอยู่ห่างอยู่ประมาณนี้เลยนะครับคันหน้าวิ่งช้าลงรถเราก็จะวิ่งช้าตามคันหน้าหน้าเบรกเริ่มเบรกแล้วรถเราก็จะหน่วงเครื่องลงถ้าผ่อนความเร็วลงโอเคคันหน้าหลุดไปแล้วนะฮะเราก็จะไปหารถคันต่อไปก็คือเป็นรถด้านหน้าของเราตอนนี้คือด้านหน้าของเราอีกคันหนึ่งที่เป็นรถกระบะ จะวิ่งอยู่ความเร็วหกสิบเก้าโอ้โหเจ็ดสิบ หกสิบเก้า เจ็ดสิบแต่ เราก็จะวิ่งความเร็วอยู่ประมาณนี้นี่ตอนนี้เขาเบรกรถเราก็จะหน่วงเครื่องให้เห็นไหมฮะ ความเร็วก็ค่อยๆลดลงเป็นห้าสิบ สี่สิบเก้าละ ไม่ต้องกลัว คันหน้าเริ่มเหยียบขึ้น รถเราก็จะออกตัวไปด้วยนะครับครับ อ้าว เจอคันหน้าคันต่อไปเบรก ชึบ คันหน้าเบรกใช่ไหมฮะเห็นไหมฮะ เขาจะค่อยๆผ่อน จนจุดหยุดนิ่งถึงจุดหยุดนิ่งโอเค แล้วก็ค่อยๆออกตัวไปเห็นไหมฮะ ไม่ต้องกลัวว่าจะชนนะครับคันหน้าเบรกเราเบรกด้วย คันหน้าไปเราก็ไปด้วยนะครับแต่เขาจะวิ่งที่ความเร็วที่ที่ผมตั้งไว้คือแปดสิบห้าจะไม่เกินนี้ถ้าคันหน้าเกินแปดสิบห้าเมื่อไหร่ รถของเราก็จะวิ่งได้ที่ความเร็วแปดสิบห้าหรือว่าจนกว่าเราจะตั้งค่าเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ